พื้นที่แห้งแล้งกว่า ห้าพัน ไร่ในบราซิล กลายเป็นผืนป่าแบบนี้ได้ เพราะชายคนนี้ Sebastião Salgado เขาทำแบบนั้นทำไม มา เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
This is what we must fight hard to hold like it is now. We must rebuild this forest. We need to breathe. The only factory capable to transform C O two in oxygen are the forest.
ซาลกาโด ช่างภาพในตำนานเจ้าของผลงาน Workers ที่เล่าถึงความยากลำบากของแรงงานในทวีปต่างๆ แต่มันทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดกับความโหดร้ายนี้ เขาเลยตัดสินใจเดินทางกลับบ้านเกิดที่บราซิล และพบว่าพื้นป่าที่เคยสมบูรณ์ตอนเด็กถูกตัดจนไม่เหมือนเดิม ทำให้เขาและภรรยาเลเลียวานิส ซาลกาโด ตั้งใจปลูกป่าและประกาศให้พื้นที่นี้เป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาติส่วนบุคคล และก่อตั้งสถาบันเทอร่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ต่อมาเขาเริ่มปลูกต้นไม้กับเด็กๆในเมืองไอมอเรส โดยเริ่มต้นจากพันไม้พื้นถิ่นของป่าแอตแลนติกที่เคยถูกทำลายไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า ปีผ่านไป ผืนดินที่เคยแห้งแล้งกลายเป็นผืนป่าที่เขียวชอุ่มขนาด สี่พันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ ที่มีต้นไม้พื้นถิ่นมากกว่า สาม ล้านต้น แหล่งน้ำธรรมชาติและสัตว์ป่าเริ่มกลับมาที่ผืนป่านี้อีกครั้ง ถึงซาลกาโดจะจากโลกนี้ไปอย่างสงบในวัย แปดสิบเอ็ด ปี แต่เขาจากไปเพียงร่างกาย เพราะซาลกาโดได้ทิ้งเจตนารมณ์ไว้ว่า สิ่งที่เราทำที่สถาบันเทอร่าควรเกิดขึ้นทั่วทั้งบราซิล และอาจเกิดขึ้นทั่วโลก และทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ เมนมาได้